เฮ้ย มึงเห็นดาบในมือกูเปล่า ถ้าทุกคนไม่กดไลค์เนี่ย ก็น่าจะรู้นะว่าจะโดนอะไรอ่ะโดนไฟแบบนี้ ปึ๊บทึบปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวก็เซ็ตหย่อเลย โอเคครับผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับเดอะนาซีนั่นเองนะทุกคน เออ ก็วันนี้เนี่ยผมเนี่ยก็จะมาเล่นดาบเซเบอร์กับหมัดก็อตฮูแมนนะครับทุกคน ซึ่งผมคิดว่ามันเหมือนกับโยรุเลยนะเซเบอร์เนี่ย เจ้าดาบเซเบอร์เนี่ยทุกคน มันคล้ายๆโยรุ skill เนี่ย skill X เนี่ย เนี่ยคล้ายๆกันเลยอ่ะ มันเหมือนกันเลยแหละ เออ มันคล้ายๆกับโยรุ วี หนึ่ง ป่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าใช่นะ วี หนึ่ง กับ วี สอง อ่ะคล้ายๆกันเลยไม่ต่างกันหรอก ผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นคู่กับหมัดก็อตฮูแมนแล้วก็ผลที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นผล dark dark นะทุกคน เออ แล้วก็ stat ผมอัพเป็นสายดาบนะทุกคน ก็คือดาบล้วนๆเลย ไม่มีผลปีศาจไม่มีปืนไม่มีเหี้ยอะไรแหละ ซึ่งมันจะโกงหรือไม่ก็ต้องไปดูกันเอาเองนะทุกคน ถ้าทุกคนไม่กดไลค์นะ ผมจะเอาดาบเซเบอร์ไปแทงตูดพวกคุณเลย ไอ้ตูดมึก โอเค ทุกคนก็เดี๋ยวไปดูกันเลย โอเค ทุกคน ตอนนี้พี่เนี่ยก็ได้ทำการย้ายเซิร์ฟมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหมือนจะเจอคน พี วี พี กันอยู่ตรงนั้นน่ะนะสองคนไป พี วี พี กันทำที่อะไรตรงน้ำเนี่ยไอ้สัตว์มาแล้ว ตอนนี้ใช่ป่าวะ เออตรงนี้แหละ เหมือนจะใช้ผลอะไรเนี่ย โอ้ยเฮียเฮียเฮียนายจะไปไหน รอเราด้วยสิ เฮ้ยเขาเล่นตำรามังกรว่ะทุกคน โอ้ยตายเลย โอ้ย เปิดมาแล้วก็ฆ่าเขาได้แล้วอ่ะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบึ๊บอุ้ยไม่โดนว่ะ เอาใหม่ เอ้าไอ้เหี้ย กูโดนดีดกลับมาเฉยเลย โอ้ย โอ้ย มีคนมาเผือกเหลือกเกือกว่ะไอ้เหี้ย โอ้ย อะไรอะไรอะไรของคุณครับ เฮ้ยเพื่อนมันมาช่วยเหรอเนี่ย นี่ใช่เพื่อนมันเปล่าวะเนี่ย เออน่าจะใช่นะอันนี้น่าจะเป็นเพื่อนมันนะทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ย เรียบร้อย ตาย อุ้ยได้ค่าหัว ได้ค่าหัวเลยจังหวะนี้ แล้วจังหวะนี้กูได้ค่าหัว แล้วก็ได้เกรดด้วย มึงเจอกูสัตว์ จะไปไหน มึงหนีไม่รอดแล้ว กูบอกเลย มึงหนีไม่รอด อุ้ย อุ้ย นี่ นี่ไง นี่ไง โดน โอ้โห เจ็ดพันน่ะ ไอ้เหี้ย โดน damage ไปเจ็ดพันจังหวะนี้ครับ เขาจะหนีไปไหน เออ มึงหนีไม่รอดหรอก มึงหนีไม่รอดบอกเลย โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย โดนอะไรวะเนี่ย เมื่อกี้เราเหมือนเราจะโดนผลประตู เพื่อนเรามาช่วยหรือเปล่า อ้าว อ้าว เอาแล้วกูฆ่าใครเนี่ย อ้าวนี่กูฆ่าใครได้วะเนี่ย โอ้ย มันทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย นี่ไงตาย ตาย ตายครับ โดนครับ ดาบเซเบอร์พี่จัดให้หมดบอกเลย ฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อย่างนี้ โอ้ย จะลาด จะลาดเขา ไม่ไม่ไม่ เราจะเอาเหี้ยเนี่ย มันจะไปไหนอะอุ้ยอุ้ยลาดได้อีกแล้ว โอ้ นี่มันดีจริงๆว่ะเผ่า วี สี่ เนี่ย อุ้ย เหี้ยเหี้ยเหี้ย เกือบโดนแล้วกู นี่ไง นี่ไง โอ้โหย แรงนะ เฮ้ย นี่ไง ตายอีกแล้ว ตายอีกแล้ว โอ้โห คลิปนี้พี่ได้ค่ารัวๆเลยว่ะทุกคน เจ๋งว่ะ ไอ้ดาบเซเบอร์ของพี่นี่มันเจ๋งจริงๆเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครมาจากข้างหลัง เองจะมาลอยหลังพี่ไม่ได้นะ ไอ้น้อง แต่เผ่าวีสี่กูหมดแล้วว่ะ ไม่เป็นไร โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮียเฮียเดี๋ยวมึงเจอกูซะหน่อยละ ไปทางไหนวะนะอ๋ออยู่นั่นมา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 นี่มาน้อง เองจะไปไหนเล่า แล้วกูเล่นยัดคาบูชะ เฮ้ยเผาปลาซะด้วย โอ้โอ้โอ้โหไอ้เหี้ยกูโดนสแปมอีกไอ้สัส อ้าว อ้าวตายเลยตายเลยอ่ะโอ้มันมันง่ายอ่ะเนี่ยทำไปเล่นไปเฮ้ยเราเจอคนพระว่ะทุกคน นี่ไงนี่ไงเอ้ยเราได้เราเกตเราเกตจังหวะนี้แล้วเราเราเราเกต มันทำอะไรเนี่ย เอ็งทำอะไรของเอ็งเอ็งทำอะไรของเอ็งไอ้น้องโอ้ยเอ็งนี่มันไก่จริงๆเลยทำอะไรก็ไม่รู้
ใครกำลังหาร้านเติม Robux ร้านกด game pass หรือไก่ตันราคาเริ่มต้นที่ สิบห้า บาท ผมขอแนะนำที่นี่ครับ Smokebux ร้านบริการกดผลกด game pass แถมยัง rate แปดอีก แถมยังมีขายไก่ตันอีก ไปซื้อเลยตอนนี้
ใครที่กำลังหาร้านซื้อไก่ตันอยู่นะครับผมแนะนำร้านนี้เลยนะครับทุกคน Heart Shop ร้านขายไก่ตันสุดคุ้มนะครับทุกคนก็จะมีขายไก่ตันประมาณนี้เลยนะครับทุกคนลิงก์อยู่ใต้คลิปล่ะ
โอเคครับทุกคนใครที่กำลังหาร้านสุ่มผลอยู่นะครับผมแนะนำร้านนี้นะครับทุกคน BloxPass นะครับทุกคนร้านได้จริงเลยนะครับทุกคนอ่ะก็มีสุ่ม ไอ ดี Blox Fruits แล้วก็สุ่มผลปีศาจ Blox Fruits สุ่ม game pass สุ่มโอ้คือมีเยอะครับมีสุ่ม Robux ด้วยนะครับทุกคนซึ่งผมจะเลือกเป็นปีศาจ Blox Fruits นะครับกดเข้ามันไปเลยแทบจะไม่มีเกินนะทุกคนเป็นผลถาวรหมดเลยนะครับตอนนี้ผมได้เติมเงินมาสองร้อยนะครับทุกคนมาสิ่งนะครับทุกคนไปในห้าสี่สามสองหนึ่ง เฮ้ยทุกคนครับผมได้ผลโมจินะครับทุกคนใครที่ได้รางวัลให้เป็นกล่องข้อความนะครับทุกคน ใครหาร้านสุ่มผลมาที่แบบนี้ครับ BloxPass ดอท คอม
เฮ้ยเราอ้าวเราเจออีกแล้ว อุ้ย ตาย ตายค่ะเหอะ เฮ้ยอ้าวเฮียมันเข้าไปตรงนี้เฉยเลย เฮ้ยเฮ้ยเองจะโดนเหรออ้าวตายนะตายนะตายนะ ตายนะตายนะเอาดาบฟันแม่งเลยไม่ใช้ skill ด้วยเองก็คิดดูแล้วกันว่าพี่เนี่ยโหดขนาดไหนอะพี่ก็ไม่อยากจะโม้หรอกแต่พี่ก็โม้ไปแล้วดิโอเคช่างมันซึ่งมันอยู่นั้นกันมัน พี วี พี กันอยู่ตรงนั้นนะนะอ๋อมันมาไอ้นี่กันนี่เองไม่มีใครเปิด พี วี พี เลยงั้นเดี๋ยวตีอันนี้ก่อนดีกว่า มามาตีตีช่วยตีช่วยตีครับ เรามาตีโรงงานกันนะทุกคนจังหวะนี้ ทำไมพี่ตีโรงงานแล้วเกรดพี่ไม่ขึ้นเลยวะงงวะ อะไรช่วยเขาตีเราช่วยเขาตีได้ อุ้ยอุ้ยโอ้โหสแปมครับสแปมรัวครับจังหวะนี้ เร็ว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  เฮ้ยเมื่อไหร่มันจะมาวะเลือดเหลือเท่านี้เองเนี่ยเออโอ้พี่ไม่ได้ผลว่ะไอ้น้องอุ้ย พี่ดูดใครน่ะอุ้ยมันไม่ตายด้วยว่ะ อ้าวอ้าวไอ้เหี้ยโง่มึงเปิด พี วี พี ไหมเนี่ยไม่เปิดด้วยใช้ท่อแป๊บของใครเนี่ยเฮ้ยเอ็งมันเด็กช่างหรือเปล่าเนี่ยใช้ท่อแป๊บซะด้วยมันได้ผลอะไรวะเฮ้ยเราเหมือนเราจะเจอ คนหรือเปล่า โอ้เขาไม่ได้เปิด พี วี พี ว่ะทุกคนปัดโถเอ้ยเออมาตีบอสเล่นๆก็ได้วะมามามาตีบอสเล่นๆดีกว่าไอ้เหี้ยไม่รู้จะทำอะไร เดี๋ยวสักพักเราย้ายเซิร์ฟไปนั่นดีกว่าทุกคนตอนนี้พี่เนี่ยก็ได้ทำการย้ายเซิร์ฟมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหมือนพี่จะเจอสองคนเลยที่เวลตันตอนนี้อุ้ย อุ้ย โอ้ย เอ้า กูโดนลาดไอ้เหี้ยทุกคนพี่โดนลาดว่ะเดี๋ยวพี่ต้องเอาไอ้เหี้ยนี่ก่อนละไอเวลพันสี่เนี่ยมึงเป็นเหี้ยอะไรมึงเป็นเหี้ยอะไรตีแม่งเลยสัตว์ไอ้นี่มันใช้ผลอะไรเนี่ยผลยางผลยางยืดนั่นมันผลของลูฟี่หรือเปล่าเนี่ยเออมานี่ดิมานี่ดิไอ เอ็งมันลูฟี่เก๋เว้ย เอ็งมันลูฟี่เก๋เอ็งมันลูฟี่เก๋อันนี้ใครเนี่ยใช้เผ่าไซบอกซะด้วยแล้วก็อุ้ยพี่ได้เผ่า วี สี่ แล้วทุกคน ขออนุญาตแปลงร่างนะครับสุดหล่อ ตายซะตาย จะไปไหน จะไปไหนจะไปไหนฮะ เฮ้ยมันเปิด พี พี อยู่ด้วยทุกคน เอ้ยตายสักทีแม่งกว่าจะตาย อุ้ย อุ้ย น้องๆ ยี่สิบ เอ็ม โดนฆ่าโดยพี่อือหือคือแบบว่า easy อะครับทุกคนขนาด ยี่สิบ เอ็ม มันยังโดนฆ่าโดยใช้เซเบอร์เลยพี่เหมือนจะเจอคนนึงอะนะไม่รู้ว่าเขาอยู่ใน safe zone หรือเปล่าโอ้ยเขาออก safe zone ว่ะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยนี่ต้องเจอกูละ แล้วจังหวะนี้พี่ skill ไป อุ้ย นี่ไงนี่ไงคือเมื่อกี้พี่อะกำลังจะปิดคลิปเลยแต่พี่แบบสายตาพี่มันกวาดกว้างไงพี่เห็นคนนึงเออพี่เลยเอาแม่งเลยสุดท้ายพี่ก็ได้ค่าหัวมันมาตั้งหนึ่งหมื่นเนี่ยทุกคนโอเคครับทุกคนก็คลิปนี้เนี่ยพี่เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปเป็นเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ใครที่กดไลค์คลิปนี้นะครับขอให้ร่ำร่ำรวยรวยตอนโตหรือตอนนี้นะครับทุกคนเออโอเคทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พี่นะทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยบ๊ายบาย